ตะกี้มันผ่านไหม ตะกี้มันผ่านไหม เนี่ยมันลอดได้ไหม มันมาได้ไหม ถ้าสมมุติเราไม่เอาคานออกตัวนึงอะ เดี๋ยวขอเล็งก่อน โอ้ยได้อยู่ เกิน 3 เมตรไหม แนวรถเราเท่าไหร่นะตะกี้ 2 เมตรกว่าป่ะ Challenge โอ้ยพอดี พอดีเลยอ่ะ
ได้อยู่5 เมตร 10 เซน 20 เซน
เดี๋ยวก็พับกระจกเอา เดี๋ยวกระจกมันจะโดนเสา ที่แคบๆขอให้บอก แต่ดีนะครับยังเป็นคอนกรีตนะฮะยังไปง่ายนะ ผมเป็นห้อยพญานาคเนี่ยห้อยหล่อเนี่ย เจ้าเสื้อเรื่องพญานาคก็ หล่อคือเก่า ฮะ อันไหนใช่ผมก็ว่าจะทีเดียว4ต้นนั่นแหละ ได้นะแต่ว่ามันต้องจอดหลังคาน่ะ ใช่พี่ใช่ใช่ ที่ผมว่าจะจอดทีเดียวแหละ4ต้น เสา4ต้นนะครับเหลือ4ต้น เอาเกาปูนข้างบน พี่กบเรามีไม้ไหม เรามีไม้ไหม ไม้หน้าสามหรือไม้อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเอามาแค่หนุนให้มันไม่โดนให้ยางไม่โดนเหล็ก เอาแค่มันหนุนข้างเงี้ย สองฝั่งเลย ถึงแล้วพี่ ถึงพอดีใช่ไหม โอ้ย ปอกอีกไหม เหยียบไว้ กันตาย